สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสองราคาเบาๆนะคะ ท่านใดงบน้อยนะคะ ต้องการรถยนต์ไปใช้งานค่ะ แต่ว่าต้องการราคาที่ย่อมเยาสบายกระเป๋ามากๆนะคะ คันนี้เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ รถ Honda Accord ท้ายก้อนเดียวค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกตินะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ แอร์เย็นวิ่งทางไกลได้นะคะ เชื้อเพลิง สอง ระบบค่ะ ติดแก๊ส LPG มานะคะ และใช้น้ำมันเบนซินได้ค่ะทุกท่าน ถังแก๊สนี่เป็นถังแบบโดนัทนะคะ มีความปลอดภัยค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด เอกสารมีครบนะคะ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานเลยนะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รถอยู่กาญจนบุรีสนใจโทรคุยกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ admin เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเช่นกัน อย่าลืม comment ไว้ทักทาย admin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ